สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยดอกเตอร์เสรีวงศ์มณฑามานำเสนอครับ รวมพลังเลือกคนดีมีผลงาน วันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันชี้ชะตาประเทศไทยว่า เราจะได้พรรคใดเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และเราจะได้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี ก่อนกาบัตรให้พรรคใดให้ผู้สมัครคนใด พิจารณาให้ดี อย่าหลงไหลคำสัญญาว่าจะให้ ที่เป็นเพียงความเพ้อเจ้อเพื่อมอมเมาประชาให้เคลิบเคลิ้มว่า จะได้โน่นได้นี่ อย่าเลือกด้วยความเห็นแก่ตัว คิดจะเอาประโยชน์ส่วนตนจากคำสัญญา ที่จะให้ของนักการเมืองที่โกหกประชาชนตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นรัฐบาล คิดให้ลึกว่า สิ่งที่พรรคการเมืองบางพรรคสัญญาว่าจะให้ เราอาจจะเป็นคนที่ได้ แต่ประเทศชาติอาจจะเสีย เราจะเห็นแก่ตัว คิดแต่จะได้ แต่ไม่ห่วงใยประเทศชาติเลยหรือ คิดถึงพระราชนิพนธ์สยามานุสติของล้นเกล้ารัชกาลที่หกกันบ้าง จะได้รู้ว่าหากประเทศชาติยังอยู่ เราก็อยู่ได้ แต่หากประเทศชาติมอดม้วยไป คนไทยก็ไม่อาจจะอยู่ได้ ต้องกลายเป็นมนุษย์เรือเร่ร่อน หาทางไปอยู่เป็นพลเมืองชั้นสอง ชั้นสาม ของประเทศอื่น ให้เจ้าของประเทศเขาดูถูกดูแคลน หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือนมอดม้วย หมดสิ้นสกุลไทย ผู้รู้หลายท่านออกมาเตือนเราแล้วว่า นโยบายของพรรคการเมืองหลายพรรค เป็นนโยบายที่ประกาศออกมาแบบไม่มีความรับผิดชอบ หากดำเนินตามนโยบายที่ประกาศกันออกมานั้น ประเทศชาติจะต้องเป็นหนี้มหาศาล และอาจจะถึงกับล่มจมได้ การใช้นโยบายประชานิยม แล้วทำให้ประเทศชาติล่มจมนั้น ไม่ใช่ไม่มีตัวอย่างให้เห็น หลายประเทศต้องเผชิญกับสภาพของความล่มจมมาแล้ว ประเทศไทยเราจะเอาแบบนั้นหรือ เราจะไม่เรียนรู้จากบทเรียนของประเทศอื่นกันเลยหรือ เราจะยอมเป็นคนโง่ที่เห็นแก่ตัว คิดแต่ว่าจะได้อะไร แต่ไม่ห่วงใยว่า ประเทศชาติจะเสียหายอย่างไรกันเลยหรือ คิดดูให้ดีว่าที่เขาพูดว่า ไอ้นั่นก็จะฟรี ไอ้นี่ก็จะแจก การจะแจกโน่นนี่นั่น มันทำได้ไหม มันเกินกำลังของประเทศเราไหม มันจะต้องกู้หนี้ยืมสินให้เป็นภาระกับเราในอนาคต และลูกหลานเราที่เติบใหญ่มาหรือไม่ ขอให้คิดทบทวนให้ดี พรรคหนึ่งที่เราไม่ควรจะเลือก คือพรรคที่มีอดีตอันเลวร้าย และเป็นพรรคที่หาเสียงด้วยนโยบายที่ขาดความรับผิดชอบ หากดำเนินตามนโยบายที่เขาประกาศมา ประเทศชาติอาจจะล่มจม ที่เขาหาเสียงแบบนั้น เพราะเขาต้องการมาเป็นใหญ่แล้วมีวาระส่วนตัว บางประการ เราต้องตัดสินใจเลือกพรรคที่เป็นศูนย์รวมนักการเมืองที่เป็นคนเก่ง เป็นคนดี มีผลงานในการแก้ปัญหาและพัฒนาประเทศให้เห็นเป็นประจักษ์ เป็นพรรคที่มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ บริหารงานเพื่อประเทศชาติและประชาชน ซื่อสัตย์สุจริตไว้ใจได้ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน พวกเราคงรู้นะคะว่าเราควรรวมใจรวมพลังกันเลือกพรรคไหนที่มีคุณสมบัติอย่างที่ว่ามา บัตรสองใบต้องกาให้เลยค่ะ เพื่อให้ประเทศไทยได้เดินหน้าพัฒนาต่อไป ทั้งหมดนี้คือผลงานเชิงประจักษ์ที่ทำให้เราตัดสินใจได้ว่า บัตรสองใบเราจะกาให้ใคร เพื่อให้ประเทศไทยได้พัฒนาเดินหน้าต่อไป ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดย Director เสรีวงศ์มณฑา มานำเสนอทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ